วันนี้วันที่ 15 นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ วันนี้มาลุยงานอยู่ที่ วัดสนวนในนะครับผม เข้ามาแล้วก็กดติดตามกันด้วยแล้วกันครับผมสมหมาย ชาแนลนะคนรักหนังกลางแปลง วันนี้มาพบปะกับทีมงานบิ๊กทวีชัยโปรโมชั่น นำทีมโดยป๋าจันนะครับ วันนี้ลูกน้องมาด้วยกัน 19 ท่านนะ 19 ชีวิต วันนี้อยู่วัดสนวนใน ทีมงานมาตรฐานนะครับ ทีมงานนี้เมื่อคืนก็มาจากประโคนชัย นะประโคนชัย ทีมงานวัยรุ่นนะครับ สังเกตที่หน้าตาวัยรุ่นนะ
นี่วัยรุ่นสุด
วัยรุ่น
แล้วทำทีม
วัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นนะผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ทีมงานวัยรุ่นนะ
ทีมงานวัยรุ่นของทวีชัย
นี่ฮะ
แฟมิลี่
เชื่อผมไหมครับวัยรุ่นนะนี่ฮะ
จะ70แล้ว
70แล้ว นี่เป็นพนักงานดีเด่นครับของเสียจันฮะป๋าจัน
ดูที่ขึ้นแล้วเนี่ย
ดูครับ กลัวซะที่ไหนนะดูสิครับกลัวซะที่ไหน ความสูงแค่นี้นะ เป็นหน่วยหนังที่ผมถ่ายเป็นประจำนะครับ หน่วยนี้นะจังหวัดบุรีรัมย์ นะวันนี้ก็ลงชุดเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับวันนี้ ก็ยังคงใช้หน้าขาวนะครับ เวียหน่อพึ่งนี่ นี่ น้อยบิดอยู่มั้ยกระดา อ๋อเคยจ่อบุก เคยจ่อบุกพองอยู่มั้ย
งานอะไร
ไม่รู้เหมือนกันงานอะไรเขาแต่ว่าเห็นเขาลงบุกงานอยู่ วันนี้ก็พลังเบส ดอก BR นะครับผม BR 21 นิ้วนะครับ24 ดอก วันนี้ลงน่าจะเป็นจอ16 เมตรนะครับ นี่โครงจอ เราก็เดินเลาะคุยไปเรื่อยนะครับผมนะ พนักงานในนี้เราก็รู้จักทุกคนนะครับ นะไม่มีใครไม่รู้จัก ไปเล่นโคลนที่ไหนมาเนาะตะลินนี่แกชอบขับรถลุยโคลนนะ แต่เถานี้เป็นคนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์นะครับ ว่าแกยังไม่ได้อาบน้ำแน่นอนเลย เดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์แกก่อนครับ ริน สวัสดีครับ งูตึกเอ้ย งูตึกเอ้ย
มันชมนั่นเลย
นี่
แต่แรงหัวเรืออย่างนี้
อี
โอ้มีเนี่ย
เมนโบ ดาน
แต่ทึ่งไปเนี่ยผมที่โตเตี้ยดู
อ๋อพนักงานกี่ตบเตี้ย
ปีตัวมือตู้คลาวไอ้คลาจะนาปีตัวโมก็
อ๋อ
ผมคนเบงก็จอดตู้ดูเรือก็จะได้
ลุยเองเลยค่ะ
ก็มันเป็นงานของเราเนาะ ของเขาก็เป็นของเขา
เออ เบงนี่มาพเนก
งานนี้มันเป็นแผนก เราว่ากันไม่ได้
ว่ากันไม่ได้เราเบ่งพเนก
เวลาเขาทำเราก็นั่งดู
เออ
เวลาเราทำเขาก็
เออ
เรื่องของเขาไอ้นั่นนะ
เนาะ
ลักษณะ
ก็เวลาเราทำเขานั่งดูเนาะ
ใช่ <coughs> เราทำคนเดียวแต่ดูว่าซ้ายเกือบ3 กิโลมั้งซ้ายอ่ะ
3 กิโล สาย3 กิโลด้วยครับความยาวนะครับ3 กิโลนะ
คนเดียวเดินอ่ะ
เออ
รถไฟอ่ะแต่เราไม่ได้มา
ไหนดูกล้ามขาหน่อยเดินเดินเดินดูกล้ามขาหน่อย
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เออ
ไม่ไหวแล้ว
กล้ามขาขึ้นแล้ว
แม่นี่ก็ไม่ขึ้น
โอ้ รีบขึ้น ไหนปลาตองผมไปไหน
มาตรงสงสัยไปหลับงีบแล้วมั้งไม่ได้นอน
โอ้ ผมไม่ได้นอน
3 วันแล้ว
นี่สามมาแล้ว
เมื่อคืนก็ประคนชัย
เพิ่ง
ขายที่นี่เสร็จพรุ่งนี้ไปอีก
ไปอีก
ตรงนั้นแหละอีก งานศพพระที่เดินธุดงค์มารถชนตายน่ะดูข่าวไหม
นะ โอ้ได้ดูข่าวอยู่
นั่นแหละพระนั่นแหละ
อ๋อก็ อ๋อพระ
แกเดินธุดงค์ประมาณ2 รูปมั้งแล้วก็รถชน ตายสองรูป
ตายสองเลย
ตายคาที่2 รูปแล้วนอกนั้นบาดเจ็บ
อ๋อ
ก็เลยนี่แหละเขาเมื่อคืนนี้เขาไปติดต่อตรงนั้นแหละ
ก็ได้ไปอีกเนาะเราเวียเนาะ เราเวียได้ไปอีกแล้ว
เออใช่ใช่ตำบลเวียตำบลระบุ
นั่นแหละ วันนี้คุ้มพลังครับยังคงเป็น
เหมือนเดิม
ที 5,500นะครับผม
ยังไม่ได้เปลี่ยนหรอก
แล้วก็เจ้าแรมโบ้นะครับผมเจ้าแรมโบ้นะด้านบน
เพราะว่า ทุนมันเยอะเหลือเกิน
คิวซาวนะ ใช้ ครอสดิจิตอลเนาะ
ใช่ใช่ใช่สองต้น
ดิจิตอลนะดิจิตอล
ฝั่งไหนก็ได้ข้างอ่ะแต่กลางไม่ต้อง
นี่ฮะ
อันนั้นสำรองเฉยๆหน่อยตู้บนอ่ะ
วันนี้ ชม ระบบ power ของบิ๊กทวีชัยนะครับผม ทีมงานป๋าจันจัดให้ครับผมเด็กบุรีรัมย์นะ นี่ฮะ แล้วไปลุยโคลนที่ไหนมานะรถเปื้อนแต่โคลนเลย
อ๋อเรา เปี้ย เศร้ามันด่าหลี
นี่ แบบหนาชอบวิ่งแต่
48ใบอ่ะใบอ่ะเอาคิดดูอ่ะ
แบกลูกเดียว
ใบ
<laughs> เก็บภาพบรรยากาศช่วง 5 โมงเย็นนะครับผมมาฝากวันนี้ ก็ช่วงนี้จะเป็นภาพช่วงติดตั้งอุปกรณ์นะครับของทีมงานหนังกลางแปลงจังหวัดบุรีรัมย์ มาพูดคุยกันเป็นกันเองนะครับทีมงานนี้นะรู้จักกันมานานนะครับผม ยังคงใช้ SA นะครับผม21 นิ้วนะครับ ตู้กระแทกข้างนะ วันนี้ก็ขึ้นโครงจอคนเดียวนะครับ นี่ฮะแต่พนักงาน2คน คือพนักงานเดินสายไฟนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นคนขึ้นโครงจอนะคนเดียว ดูครับ เล่นจรวดกันแล้วครับผม ปุ้งป้างปุ้งป้างกันแล้วนะ สำหรับทีมงานบิ๊กทวีชัยมีแต่เด็กหนุ่มนะไฟแรง19 คนนะครับ บรรยากาศวัดสนวนก็นะค่อนข้างจะคลึกครื้นนะครับเพราะว่ามีงาน ประจำครับผมนะเป็นงานใหญ่นะนี่ฮะ พ่อค้าแม่ค้าก็เต็มนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะให้ชมช่วงลองเสียงนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะให้ชมบรรยากาศรวมๆของการติดตั้ง อุปกรณ์นะของบิ๊กทวีชัยแล้วกันครับผม ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ